6 วิธีคลายเครียดมีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รู้ไหมคะว่าความเครียดไม่ได้ทำให้แค่ใจพัง แต่มันทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ไขมันสะสม และแก่เร็วขึ้นค่ะ 6 วิธีลดความเครียดที่ทำได้ทุกวัน 1. หายใจแบบ 4 7 8 หายใจเข้าลึก 4 วิ กั้นไว้ 7 วิ และผ่อนออก 8 วิ แค่ 4 รอบ ระบบประสาทจะเข้าสู่โหมดสงบ 2. ออกไปเจอแดด 10-15 นาทีในตอนเช้า ซึ่งกระตุ้นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขทำให้อารมณ์ดีขึ้นทันที 3. ดื่มชาเยบามาเต้สูตรเฉพาะนี้ค่ะ ในเยบามาเต้สูตรเฉพาะนี้นะคะ มีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยทำให้สมองปลอดโปร่ง ลดความเครียด และโฟกัสได้ดีขึ้น ดื่มแทนกาแฟได้แต่ใจไม่สั่นค่ะ 4. ขยับร่างกาย เดินเร็ว เต้น หรือยืดเส้นแค่ 10 นาที ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ลดความเครียดได้ดีค่ะ 5. ขอบคุณ 3 อย่างต่อวัน เขียนสิ่งที่เราขอบคุณทุกๆวัน วันละ 3 อย่าง สมองจะค่อยๆ เปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องลบเป็นมองสิ่งดีๆ รอบตัวแทน 6. ขีดเส้นแบ่งเวลา ตั้งเวลาเลิกงาน เลิกเล่นมือถือก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ให้สมองได้พักจริงๆ ลองทำทุกข้อวันละนิดแล้วคุณจะรู้ว่าความเครียดลดได้จริง สนใจลดเครียดแบบง่ายๆ พิมพ์สนใจมานะคะ